ดพศ 2550 อายุ 17 ย่าง 18 และ 2490 อายุ 77 ย่าง 78 หมูเดินผ่านภูเขา ประตูป่วย เปิดประตูมาก็หงุดหงิดโดนตำหนิไปหาหมอโดนใบสั่งค่าปรับหรือคุณพ่อคุณแม่ทำให้เรารู้สึกเครียดหงุดหงิดนิดนึงช่วงนี้แย่ๆปีกุลแล้วใช่จ้ะประตูเงินเปิดเนาะคนรอบข้างน่ารักแต่บางทีคุณจุกจิกมากไปหน่อยลูกเต้าจะมาหาเพื่อนจะมาหางอนกับใครมีโอกาสกลับมาดีบรรยากาศดีดีช่วงกลางสัปดาห์25 26 27 28 29อ่ะ25 22 23 24 25 26 27 28 29หงุดหงิดอีกแล้วได้ข่าวไม่ค่อยดีเอ๊ะมันเป็นไพ่เซตเดิมทั้งๆที่ล้างแล้วแล้วก็หยิบสลับไปมานะเพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้บางทีเรื่องหงุดหงิดมาจากคนที่เรารักมาจากคนในครอบครัวมาจากคนอายุน้อยกว่าหรือบางทีเราทำตัวเป็นเด็กมากเกินไปก็จะมีปัญหาก็ได้สุขภาพเนี่ยดูแลตัวเองนิดนึงโดยเฉพาะพวกความดันพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะโรคเก่าโรคเดิมเนาะ แต่คนรอบข้างดีเพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละบางทีต้องใจเย็นด้วยเหมือนกันนะคะมาต่อเนาะปีกุลมาแล้วจ้า คุณที่เกิดพศ2538อายุ29ย่าง30หมูเดินถนนนะคะเกิดต้นปีฟังปีจอด้วยนะ นะคะต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี ตกงานออกจากงานมีปัญหาเรื่องงานบางคนก็ป่วย22 23 24ไม่ค่อยสู้ดีทักสักเท่าไหร่ ประตูเงินก็เหมือนกันเครียดใจเราคิดลบ ใจมัน drop คนรอบข้างก็คิดลบด้วยเหมือนกันระวังทะเลาะ เรื่องเงินทะเลาะเรื่องงานทะเลาะเรื่องสุขภาพทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะประตูรักก็ปิดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะบอกนะว่าถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่ให้อดทนและอย่างแรกเลยเรื่องสุขภาพบางทีสุขภาพก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะบางคนเนี่ยมันเหนื่อยมีอะไรต้องทำไปก่อนนะคะเนาะบางคนเหนื่อยนอนไม่ค่อยอิ่มนอนไม่ค่อยเพียงพอบางทีช่วงบ่ายๆสายๆบ่ายสองบ่ายสามนี้รู้สึกป่วยแล้วเพราะฉะนั้นไปหาหมอสักหน่อยหรือพักผ่อนนอนหลับให้เยอะๆนะคะจะมีปัญหาเรื่องตุ่มผื่นแพ้หรือโรคภายในบางคนปวดหลังปวดเอว ระวังจะทะเลาะระวังจะเจอคนคิดลบทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจและอคติอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งออกจากงานอย่าทะเลาะอะไรกับแฟนนะคะใครที่มีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามในนี้มันบอกว่ายังหาทางออกไม่ได้หรอกค่อยๆคิดพักไว้ก่อนประคองตัวเองไปให้ดีในช่วงสัปดาห์นี้เนาะเรื่องเงินเรื่องทองก็อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครหรือเจอคนที่มาพูดอะไรก็อย่าเพิ่งไปอินตามเขาอะนะจ๊ะนะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องมีสติประคองและดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะนะ บางคนก็เป็นจังหวะพักงานอะเนาะ แต่ถ้าไม่พักก็มีอะไรทำไปก่อนนะจ๊ะอดทนมันไม่ดราม่าตลอดไปหรอกชีวิตมันต้องมีดีมีไม่ดีสลับกันไปบ้างเนาะนะคะคุณที่เกิดพศ2526อายุ41ย่าง42หมูอยู่ในป่าจ้ะเกิดต้นปีฟังปีจอด้วยนะคะประตูงานเปิดจ้ะ22 23ดีมีพลังอยากทำนู่นทำนี่จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้โชว์ความสามารถ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยเก่ง เก่งก็ต้องทำด้วยนะบางทีเก่งแต่ไม่ทำแต่เป็นจังหวะที่คุณจะฟิตเรื่องงานอะช่วงนี้หรืออยากจะทำอะไรสักอย่างให้มันรู้สึกว่าเป็นชิ้นเป็นอันสักหน่อย อยากใช้ความสามารถอะประตูเงินถามว่าเปิดไหมก็เปิดนั่นแหละ แต่มันขมุกขมัวมัวมัวสักนิดนึง สถานการณ์รอบข้างจะมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบซุบซิบนินทาหรืออาจจะทำให้การงานล่าช้าโดยเฉพาะช่วงวันที่22 25 26บางทีอาจจะเป็นผู้หญิงหรืออาจจะเป็นสถานการณ์รอบข้างก็ได้เนาะ ผู้หญิงคนหนึ่งมองอยู่แต่บางทีมันหมายถึงการที่คุณกำลังจะไปถือศีลการที่คุณกำลังจะศึกษาหาความรู้หรือเป็นจังหวะชะลอตัวเรื่องงานยอดขายก็อาจจะ drop หน่อยโดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์นะคะยอดขายมันจะนิ่งๆอืดๆโอ้ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาดีไม่ได้เสียหายอะไร ในนี้ประตูรักเปิดคนที่เป็นคู่ของคุณถือว่าเป็นคู่อยู่แล้วและมีโอกาสดีที่คุณจะได้เจอคู่ใหม่ แต่คุณต้องโสดนะ ไพ่สองใบเนี่ยบางทีมันหมายถึงคู่ชู้ เนาะแต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วบางทีอ่ะ อาจจะไม่เข้าใจกันเพราะคนอื่น หวังว่าแฟนคงไม่เจ้าชู้หรอกมองข้อดีของเขาให้เยอะๆแล้วกันโสดจะพบรัก ความรักมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างศาสนาก็ได้อยู่ที่การประคองกันไปเนาะระวังจะมีปัญหาเพราะผู้หญิงคนหนึ่งเด้อ <laughs> เอาเป็นว่าคนโสดเนี่ยมีลุ้นนะใครเข้ามาในช่วงนี้ดูให้ดี นะไพ่สองใบมาติดกันบางทีอ่ะ เจอคนดีจ้ะแต่เขามีคนอื่นแล้วเขาอยากจะมีเราเป็นที่สองอ่ะเอายังไงดีล่ะแต่ถ้าถามพี่หวานมันก็ไม่ค่อยดีอะนะ มันอาจจะดีแค่ช่วงแรกยกเว้นคุณรับสภาพได้จริงๆมีคู่อยู่แล้วประคองกันให้ดีนะคะมีโอกาสปรับตำแหน่งเรื่องงานมีโอกาสก้าวหน้าเรื่องงานถ้าจะไปสมัครงานใหม่ลองอัพตำแหน่งอัพเงินเดือนสักหน่อยสิดีถ้าติดขัดมีปัญหาผู้ชายคนหนึ่งจะช่วยเหลือ มีโอกาสก้าวหน้าเรื่องงานจ้ะเพราะฉะนั้นโชว์ฝีมือให้ดีเลยถ้าอยากก้าวหน้าเรื่องงานเนาะ นะคะ manager ระดับผู้บริหารรออยู่หรือหลายๆคนก็กำลังจะปั้นงานให้กับตัวเองถ้าลงทุนทำอะไรไปแล้วคุณมีความสามารถนะศึกษาหาความรู้ให้ดี มีโอกาสพัฒนาก้าวหน้างานสำเร็จสมหวังเงินเพิ่มขึ้นจ้ะ นะสู้เนาะแต่ว่าในนี้มันขึ้นว่าจะใช้จ่ายเงินตามอารมณ์นะบางทีก็หมดไปกับของฟุ่มเฟือยของที่อยากได้ไปทำสวยไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงมันมีจุดรั่วไหลหรือจะมีคนเข้ามาแล้วพูดหว่านล้อมให้ไปลงทุนหรือให้เขาหยิบยืมเงินต้องอย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออะไรเขานะ สู้ๆนะจ๊ะ คนมีปัญหาเรื่องรักซ้อนให้อดทนถ้าคุณเป็นที่หนึ่งอยู่ แต่ถ้าไม่ใช่ที่หนึ่งบางทีเราก็ อย่าวุ่นวายอะไรมากอะเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรอะเนาะ สู้ๆจ้ะ <laughs> ไม่ได้เชียร์นะไม่ได้สนับสนุนให้มีรักซ้อนแต่ว่าคนบางคน บางทีเราก็ตัดไม่ได้เนาะ บางทีเขาก็ support ช่วยเหลือเรา นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ไปแย่งของเขามาดีที่สุด นะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2514อายุ53ย่าง54หมูอยู่ในสวนจ้ะ เกิดต้นปีฟังปีจอด้วยนะ ต้นสัปดาห์มาเครียดๆเซ็งๆปวดหัว นะคะบางคนอาจจะมีปัญหาอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องงานหรือมีเรื่องต้องแก้ไขบางทีผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เราอึดอัดบางทีกฎระเบียบ หรือความเครียดมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ นะคะงานพ่อบ้านแม่บ้านก็เป็นงานด้วยนะอย่าเป๊ะเวอร์เกินไปประตูเงินเปิดจ้ะ นะคะ บางคนกำลังคิดจะเปลี่ยนงานหรือหาอาชีพเสริมบางคนคิด จะเปลี่ยนรถ กำลังคิดเรื่องการเดินทางนะคะไปพักใจได้ไหมได้โอ้เดินทางไปสู่เทพีโชคนะประตูรักเปิด ผู้หญิงคนหนึ่งจะช่วยเหลือเยียวยาและ support คนในครอบครัวลูกเต้าก็ยังรักใคร่ปลองดองกันดีอยู่แต่บางทีคุณก็ต้องใจเย็นๆเบาๆหน่อยเนาะอย่าไปวุ่นวายกับลูกเต้ากับคนในครอบครัวมากจนเกินไปนัก นะคะ ยังมีความสุขไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่โชคดีสำหรับผู้หญิงนะจะโชคดีมากโชคดีน้อยแต่ก็ยังถือว่าเป็นความโชคดีและความอุดมสมบูรณ์บางคน ลูกเต้าดี บางทีแฟนก็ support เนาะ ถ้าโสดก็โสดไปเถอะมีความสุขกับชีวิตกับครอบครัวดีดูแลลูกเต้าของเราให้ดีหรือแม่เราให้ดีอันนี้โอเค แม่ยังอยู่ไหมนะคะเนาะ ไพ่มีความสุขอะตัวเองบางทีถ้าไม่เครียดไปหน่อยปล่อยวางได้อันนี้ work เนาะช่วงปลายสัปดาห์นี้ดีมากเทพีโชคมารอช่วงวันที่26 27 28 29เนี่ยช่วงจังหวะนั้นน่ะความโชคดีมารอนะ นะคะนอกนั้นไม่มีอะไรในนี้มันขึ้นว่างานอาจจะอืดเอื่อยเลื่อนช้านัดผิดนัดบ้างนะคะไม่ได้ดังใจขัดใจบ้างแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่าคิดมากในนี้มันขึ้นว่าบางทีเราคิดมากเราเจ้าระเบียบเราเครียดจนเกินเหตุระวังป่วยนะคะมาต่อเนาะ นอนกลนไหมเนี่ยตัวเองนะคะช่วงนี้บางทีกลไม่รู้สึกไม่รู้ตัวเนาะคุณหมูวัดจ้ะเกิดพ.ศ. 2502อายุ65ย่าง66และ2562อายุ5ขวบย่าง6ขวบเกิดต้นปีฟังปีจอด้วยนะจ๊ะโอ้ความหวังจ้ะอันเนี้ยมันเป็นไพ่แห่งความสุขความหวัง เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่รู้จัก บางคนก็มีชื่อเสียงในตำบลอำเภอของเรามันเป็นไพ่แห่งความสุขนะเด็กๆก็มีความสุขดีคิดบวก ประตูเงินเปิดแต่ว่าต้องควบคุมเรื่องเงิน จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาบางคนก็จะจดนู่นจดนี่อะไรเงี้ยเนาะนะแต่บางทีช่วงนี้จะมีคนพูดแรงๆจะมีคนจ้องจับผิดหรือจะมีคนที่แบบจ้องเอาชนะคุณหรือพูดจาวางอำนาจกับคุณทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกเนาะนะคะประตูรักถามว่าเปิดไหมก็เปิดช่วงนี้เป็น feel เบื่อเซ็งไม่อยากยุ่งกับใคร บางทีต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์เจอคนเจองานอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับพ่อแม่มัน happy แต่ปลายสัปดาห์มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางคนไม่ได้ติดต่อกับพ่อแม่หรือว่าอยู่ในมุมของตัวเองนะคะอันนี้ไม่ได้เสียหายเป็นไพ่แบบเบื่อเซ็งเท่านั้นเองอะเนาะนะคะสุขภาพก็โดยรวมๆยังถือว่าแข็งแรงแต่ระวังในเรื่องของระบบเลือดสักนิดนึงนิ่วระบบเลือดไตอะไรพวกอย่างเงี้ยตามวัยของเรานั่นแหละเนาะเด็กๆเบื่อเซ็งอะช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบอยากไปเที่ยวอยากไปพักหรือไม่อยากจะเหมือนมีมุมของตัวเองอะ นะคะ มีอะไรบางเรื่องก็ไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย เป็นอย่างนั้นไหมเนี่ย5 ขวบ6 ขวบไม่น่าจะเป็นแบบนั้น แต่บางทีจะติดทีวีติดอะไรบางอย่างเนาะคุณพ่อคุณแม่อย่าปล่อยให้เล่นโทรศัพท์มือถือหรืออะไรจนนานมากเกินไปนะเพราะจะกลายเป็นว่าบางทีเขาไม่เอาสังคมเขาเรียกว่าอะไรอะสมาธิสั้นนะ ใส่ใจสักนิดนึงคุณพ่อคุณแม่อย่าบ้างานเกินไปนะจ๊ะอะครบเนาะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เอาเนี่ยเทพีโชคไปเลยนะคะโทนม่วงนะคะแล้วก็โทนชมพู สัปดาห์นี้นะคะการทำบุญเสริมดวงถือศีลวิปัสสนากรรมฐานธรรมะธรรมโมสักหน่อย อยู่ในศีลธรรมสักหน่อยนะคะจะเสริมดวงดีมากเนาะอุ้ยตายละ อย่าเพิ่งดับนะ <laughs> 1นะคะ8 1817นะคะ โชคไม่ค่อยเด่นสื่อไม่มาแค่พอมีลุ้นนิดหน่อยอย่าเล่นเยอะ